สวัสดีครับ นักเรียนป.1 โรงเรียนบ้านในผลนะครับ วันนี้วันอังคารนะครับที่ 1 มีนาคมนะครับคาบที่ 3 นะครับ วิชาสังคมนะครับ วันนี้ครูขออนุญาตมาเป็นคลิปวิดีโอนะครับ เพราะว่าครูติดภารกิจประชุมกับทางโรงเรียนนะครับเนาะครูขออนุญาต มาเป็นคลิปวิดีโอ คราวที่แล้วนะครับ วันครูได้สั่งการบ้านไปหนึ่งหน้าใช่ไหมครับอ๋อไม่ใช่เราทำด้วยกันในคาบใช่ไหมลูกกิจกรรมนะครับหนึ่งหน้ากับกิจกรรมเกี่ยวกับการทำงานนะครับจำได้ไหมเอ่ยนะครับ หน้า 168 หนังสือสังคมนะครับ เรามาทวนความรู้กันก่อนเนาะ คราวที่แล้วครูได้นะครับได้ให้นักเรียนเรียนรู้ในเกี่ยวกับการทำงานใช่ไหมครับจำได้ไหมเอ่ยการทำงานนั้นนะครับจำไหมว่า มันเป็นยังไงลูกการทำงานนั้นนะครับ มีทั้งที่เป็นยังไงลูกได้อะไรครับจำได้ไหมได้รายได้กับที่ไม่ได้รายได้จำได้ไหมลูก จำได้ไหมครับ งานที่ได้รายได้กับที่ไม่ได้รายได้คือมีทั้งงานแบบที่ได้เงินถูกไหมครับ แล้วก็ไม่ได้เงินถูกไหมลูกอย่างเช่น งานที่ได้เงินก็คืองานที่เป็นอะไรลูกพนักงานนี่ไงลูกที่เขาบอกในรูปนี้พนักงานเอกชนนะครับเนาะแม่ค้าขายผลไม้ก็ได้เงินถูกไหมลูกขายผลไม้ไปก็ได้เงินทำงานในบริษัทก็ได้เป็นเงินเดือนถูกไหมครับ ก็เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ลูกทำงานในเนี่ยครับอย่างเช่นในโรงงานอย่างเงี้ยลูกในโรงงานก็ได้เป็นเงินเดือนออกมานะครับเนาะต่อไปลูกงานอีกประเภทหนึ่งนะครับเมื่อกี้ได้เงินไปแล้วนะครับมาอันนี้คือไม่ได้เงินใช่ไหมครับจำได้ไหมเอ่ย งานนะครับมีแบบไม่ได้เงินด้วยนะ อย่างเช่นการอะไรลูกในรูปนี้การล้างจานถูกไหมครับล้างจานเนี่ย ผล ของการล้างจานคืออะไรลูกทำให้เป็นไงครับบ้านนั้นเป็นไงลูกสะอาดน่าอยู่ใช่ครับไม่มีกลิ่นเหม็นถูกไหมลูก ถ้าเราไม่ล้างจานคุณแม่ไม่ล้างจานจะเป็นไงครับจานก็จะสกปรกถูกไหมครับจานมีกลิ่นเหม็นบ้านก็ไม่น่าอยู่ถูกไหมลูก ต่อไปลูกการอะไรลูกรูปนี้รดน้ำต้นไม้นะครับ ถ้าเราไม่รดน้ำต้นไม้ เป็นยังไงลูกต้นไม้ก็จะเหี่ยวเฉาถูกไหมครับเนาะถูกไหมทำให้เป็นไงลูกบ้านเราไม่น่าอยู่ถูกไหมต้นไม้ตายหมดเลยถูกไหมครับเนาะงานอดิเรกพวกนี้ก็ยังทำให้เกิดเป็นไงลูกความสุขด้วยใช่ไหมเรารดน้ำเราเห็นต้นไม้เติบโต เราก็มีความสุข ประมาณนี้นะครับไองานล้างจานกับงานรดน้ำต้นไม้เนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดรายได้นะครับก็คือไม่ได้เงินนั่นเองล้างจานก็ไม่ได้เงินถูกไหมลูก รดน้ำต้นไม้ก็ไม่ได้เงิน เรามาดูการบ้านของเราดีกว่านะครับเนาะ ดูหน้าที่169นะครับข้อ2ใหญ่นะครับเนาะครูให้นักเรียนนะลูก ทำนี้1หน้านะครับเนาะหน้า169นะครับเนาะข้อ2ใหญ่เขาบอกว่าอะไรลูกเขาบอกว่าเขาให้นักเรียนนะครับจำแนกงานนะลูกจำแนกงานนะครับที่ก่อให้เกิดรายได้และงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะครับแล้วตอบคำถาม ทำ2อย่างใช่ไหมลูกจำแนก ถูกไหมครับงานที่ก่อให้เกิดรายได้กับงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เราก็มาดู เขามีคำให้นักเรียนเห็นไหมลูก เห็นไหมเขามีคำให้นักเรียนถูกไหมครับมีอยู่ทั้งหมด8คำนะครับเนาะคำแรกอ่านว่าขับรถรับจ้างนะครับเนาะอันที่2นะครับอ่านว่ารดน้ำต้นไม้ งานที่3พยาบาลนะครับอันที่4ขายอาหาร อันที่5กวาดบ้าน อันที่6อ่านหนังสือ อันที่7ช่างเย็บผ้านะครับ อันสุดท้ายนะครับทำการบ้านนะครับเนาะ เรามาดูนะครับเนาะว่างานทั้ง8งานนี้นะครับอันไหนบ้างที่เป็นยังไงลูกก่อให้เกิดรายได้ก็คือได้เงินอันนี้ช่องนี้เป็นได้เงินนะลูก แล้วช่องนี้เป็นงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ก็คือ ไม่ได้เงินนะครับนะให้นักเรียนหยิบแยกมาใส่นะลูกแยกมาใส่นะครับเนาะนักเรียนก็มาดูทีละอันเลยก็ได้นะครับขับรถรับจ้าง เราได้เงินไหมสวัสดีครับผู้ยาสวัสดีครับ ขับรถรับจ้างเราได้เงินไหมลูก ได้ถูกไหมขับรถรับจ้างเราก็ได้เงินเป็นเงินจ้างออกมาถูกไหมครับดังนั้นอันนี้ก็อยู่ในช่องของทำให้เกิด รายได้ถูกไหมครับโอเคนะให้นักเรียนดูไปทีละคำนะลูก จากนั้นนะครับพอทำเสร็จแล้วนะครับก็มาตอบคำถาม ด้านล่างตรงนี้นะครับเนาะ ผลตอบแทนจากการทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้นะลูกผลจากการที่เราทำงานที่ทำให้เกิดรายได้คืออะไรลูกก็คือได้อะไรครับ ได้เงินนั่นเองถูกไหมลูก โอเคนะตอบคำถามข้างล่างนี้ด้วยนะครับเนาะ ต่อไปนะครับอันที่2นะครับนะไองานที่2นะลูกนะครับเนาะก็คืออะไรลูก ข้อ3ใหญ่ครับเขาให้นักเรียนนะลูกเปรียบเทียบความเหมือนและความต่างนะครับการทำงานนะลูกที่ก่อให้เกิดรายได้และ งานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะครับโดยนำข้อความที่กำหนดนะครับไปเติมลงในแผนภาพตรงนี้ ก็ไม่ยากลูกนักเรียนก็ดูสินะครับเนาะมีเขาให้เติมคำเองง่ายมากเลยนะครับเขาให้เปรียบเทียบนะครับว่าการทำงานนะครับที่ก่อให้เกิดรายได้กับงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เนี่ยมันมีความเหมือนอย่างไร แตกต่างกันอย่างไรถ้ามันเหมือนกันอย่างไรให้เอามาใส่ตรงไหนลูก เอามาใส่ตรงกลางตรงนี้นะครับถ้ามันไม่เหมือนยังไงนะลูกการทำงาน ที่ให้ก่อให้เกิดรายได้ มันต่างกันยังไงก็มาใส่ตรงนี้แต่ถ้ามันเหมือนกันก็เอามาใส่ตรงนี้ งานที่ก่อไม่เกิดรายได้เป็นยังไงก็เอามาใส่ตรงนี้ก็ไม่ยากนะลูกเอามาเติมคำเฉยๆนะอ่านแล้วเอามาใส่ในช่องว่างทั้ง3ช่องนี้นะครับเนาะ โอเคนะครับสำหรับวิชาสังคมในคาบที่3นะครับของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับครูขออนุญาตสั่งการบ้านนะลูกสวัสดีครับ